สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นักเขียนดังโผล่วางเงินท้าโจโฉเข้าป่า ลั่นมันไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลย นักเขียนชื่อดังเกี่ยวกับธรรมชาติพันชัย คงสนิท หรือนามปากกาคมฉานตะวันฉาย ประกาศท้าโจโฉวันละ 5,000 เข้าป่าใช้แต่มีด พันชัย คงสนิท หรือนามปากกาคมฉานตะวันฉาย นักเขียนชื่อดังเกี่ยวกับธรรมชาติ ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงโจโฉยูทูบเบอร์ชื่อดังสายธรรมชาติ เพื่อท้าทายให้โจโฉใช้มีดเล่มเดียวอยู่ในป่า ระบุข้อความว่า หลังมีข่าวคนท้าโจโฉ 10 ล้านตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ผมท้าโจโฉดีกว่าไม่ต้องถึง 10 ล้านหรอก ผมเอาวันละ 5,000 พอ จะให้นอนในป่ากี่คืนบอกมา ขอมีดอย่างเดียว ติดต่อขออนุญาตเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่ป่าให้เรียบร้อย ผมจะเอาเงินซื้อเครื่องฟอกไตให้โรงพยาบาล บอกวันมาได้เลย ทำคลิปมานาน มันไม่ได้เก่งกาจหรือวิเศษวิโสอะไรเลย คนเที่ยวป่าเขาก็ทำได้หมด แล้วไม่ใช่ผมคนเดียวที่อยากรับคำท้า คนเที่ยวป่าจริงๆ เขาก็คงอยากท้าโจโฉเหมือนกัน เพราะที่โจโฉมาอวดนั่นเขาทำกันได้หมด ที่โจโฉมาทำคลิปนั่นบางเทปคนเที่ยวป่าเขายังขำเลย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณครับ